เบลล่า เอาชุดนี้ไปใส่กันนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวกันจะได้ใส่ชุดแม่ลูก
ไม่เอามันร้อน
อ้าว เรายังเคยใส่ด้วยกันตอนหนูเด็กเลย
ก็ตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่
แล้วตอนนี้ล่ะ ชุดสวยนะ จะได้ถ่ายคู่กันสวยๆ
ไม่เอามันร้อน มันคันด้วย ผ้ามันคัน
ใช่แล้วค่ะแม่แม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมคะ ซื้อชุดมากะว่าโอ้โห ใส่ด้วยกันถ่ายรูปสวยแน่นอน แต่ปรากฏว่าซื้อมาแล้ว มีแต่คุณแม่ใส่ค่ะ คุณลูกไม่ยอมใส่เพราะอะไรคะ เวลาเลือกเราไม่ได้เลือกใส่แค่คนเดียว ถ้าตอนเด็กๆลูกอ่ะอาจจะยอมใส่ตามเรานะคะ แต่พอเริ่มโตมาค่ะ แน่นอนนะคะเขามีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วผ้าบางอย่างร้อนคันทำให้เขาไม่ยอมใส่ค่ะ เช่นผ้าที่มันเป็นแข็งๆหนาๆแบบนี้ แบบนี้ไม่มีซับในด้วยเอาให้ลายดูน่ารักนะคะ เวลาเลือกชุดแม่ลูกขาดไม่ได้เลยต้องเลือกเนื้อผ้าที่ใส่สบายเผื่อลูกด้วยค่ะ นี่ขนาดลูกครูฉัตตี้ไม่ได้แพ้นะ คราวนี้มาดูกันว่าชุดแบบไหนที่คุณลูกจะยอมใส่ค่ะ ว้าวและแล้ว วันนี้ชุดที่ยอมใส่ค่ะ ชุดนี้เป็นไงคะใส่สบายไหมคะ
สบาย
ไม่หนาหรอกลูกผ้ามันหนามากเลยนะคะ อ่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูผ้านะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ แต่ที่คุณลูกยอมใส่เพราะมีซับในค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้ผ้าข้างนอกอ่ะจะดูร้อนดูคันดูหนานะคะ ปลอดภัยที่สุดให้เลือกที่มีซับในค่ะ แม่แม่ไปใช้กันดูนะคะ ไหนใครเคยใส่แบบไหนแล้วลูกยอมใส่อย่างโดยดี <laughs> หรือลูกไม่ยอมใส่ได้รูปสวยๆแบบไหนที่โดนคุณลูกโยนทิ้งแบบเมื่อกี้บ้างลองกดคอมเมนต์ไว้นะคะ ด้วยรักครูฉัตตี้เสื้อผ้าลดอายุค่ะ